ทำความรู้จักกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลแบบเข้าใจง่ายใน1นาที ทุกคนทราบไหมคะว่าประเทศไทยของเรามีการนำน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเป็นการใช้น้ำบาดาลในระดับตื้น และเริ่มมีการเจาะบ่อน้ำบาดาลระดับลึกขึ้นมาใช้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2450 จากนั้นก็ได้มีการพัฒนาน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ประโยชน์เพื่อการอุปโภคบริโภค การเกษตร และอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่องน้ำบาดาลจึงเป็นทรัพยากรที่สำคัญมากๆ ที่ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน สร้างรายได้ และขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สังคม และประเทศ แต่เมื่อมีการใช้น้ำบาดาลมากขึ้น ก็ทำให้เกิดความไม่สมดุลในชั้นน้ำบาดาล และส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยความตระหนักถึงปัญหานี้ กรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงได้จัดตั้งกองทุนพัฒนาน้ำบาดาล หรือ กพน.ขึ้นตามพระราชบัญญัติน้ำบาดาล พุทธศักราช 2520 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติน้ำบาดาล ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2546 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นทุนใช้จ่ายในการศึกษา วิจัย พัฒนา และอนุรักษ์แหล่งน้ำบาดาลและสิ่งแวดล้อม ซึ่งดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ สนับสนุนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลเพื่อพัฒนาและอนุรักษ์แหล่งน้ำบาดาลและสิ่งแวดล้อม ให้สามารถเป็นฐานพัฒนาประเทศได้อย่างยั่งยืนและมีธรรมาภิบาล รู้ใช้ รู้รักษา รู้คุณค่า ร่วมพัฒนาน้ำบาดาล กองทุนพัฒนาน้ำบาดาล กรมทรัพยากรน้ำบาดาล